เอาสำหรับคลิปนี้มาสรุปลาวพัฒนาไปนำกันท่านผู้ชม มาวิเคราะห์แนวทางตัวเลขไปนำกัน มื้อนี้เฮาสิรูดตัวใดท่านผู้ชม หนักใจอีกแล้วท่านผู้ชม สำหรับเลขรูดนี่ท่านผู้ชม ทางเลขมันเดินยาวมาหลายงวดละท่านผู้ชม จักสิฟันตัวใดให้ ล่าสุดงวดที่ผ่านมากะบ่ได้ฟันให้เนาะค่ะเนาะ เด่นเดินดี เดินยาวแฮงท่านผู้ชม 18 งวด เลขติดหลังจากที่หลุดไป กลับเข้ามาเดินสามงวดติดแล้วท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ สรุปลาวพัฒนาคลิปนี้หลักๆ สิมีรวมเลขเด่นแอดมินหนูน้อย แอดกาแฟดำ แล้วกะปู่พิษณุโลกเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งของแอดมินก่อนเนาะค่ะเนาะ ได้เด่น 8 9 0 เลขติด งวดนี้ได้เด่น 3 0 7 สองตัวมาหนึ่งตัว งวดนี้ได้เด่น 9 กับ 5 เลขมันเด่น 9 เด้ท่านผู้ชม เลขแอดมินหนูน้อยเด่น 9 กับ 0 0 กับ 9 ท่านผู้ชม สิรูดตัวใด 0 กับ 9 รูดสองตัวบ่ ต่อมาสองตัวสูตรสอง งวดนี้ได้เด่น 9 กับ 0 เห็นบ่ท่านผู้ชม เลขแอดมินหนูน้อยมันเด่น 9 9 0 0 9 9 0 สองตัวสูตรสองเนี่ยท่านผู้ชม ระวังกอดคอกันมาเด้อค่ะเด้อ บัดที่นี่สองตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยท่านผู้ชม ถ้าเลขเด่นตัวใดตัวหนึ่งมันมาชนกับสองสูตรนี่ท่านผู้ชม โอกาสมา 80-90 เปอร์เซ็นต์เลยเด้อค่ะเด้อ มันชนกันไปที่ 9 เด้ท่านผู้ชม เมื่อเช้านี่ฟันลงไปในกลุ่มรูดศูนย์เด้ท่านผู้ชม บัดที่นี่มาเบิ่งวิเคราะห์คักๆ เลขมันเด่น 9 9 9 9 0 0 0 ต่อมา สูตรนี้บ่มานำกัน ไม่มาด้วยกัน ไม่มาด้วยกันนะคะ งวดนี้ได้เด่น 1 กับ 6 สูตรนี่ท่านผู้ชม งวดใดที่ได้ 1 กับ 6 นี่ เลขเด่นแทบจะบ่อยากมาเลยเด้ท่านผู้ชม ระหว่าง 1 กับ 6 นี่แทบจะบ่อยากเดินเลย งวดใดที่ได้เด่น 1 กับ 6 เด้อท่านผู้ชม ต่อมาหลักร้อย งวดนี้สิเป็นคือว่าบ่ท่านผู้ชม งวดนี้สิเป็นคือว่าบ่ท่านผู้ชม 1 กับ 6 จะมาให้เห็นไหม ส่วนใหญ่มันบ่มาให้เห็นเด้อท่านผู้ชม ถ้ามักกะติดไว้แน่เด้อค่ะเด้อ มักกะติดไว้นำท่านผู้ชม บ่แม่นให้ตัดถิ่ม แต่ว่าก็เบาไว้ หลักร้อยนะคะ งวดนี้ได้เด่น 4 5 6 ถ้า 6 บ่มาก็คือ 4 กับ 5 ท่านผู้ชมเด่น 9045 เลขมันเด่น เลขเด่น 9045 งวดนี้ระวัง 3 ตัวแตกอีกเด้อท่านผู้ชม 905 อ่ะ ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ งวดนี้เลขมันเด่นแบบนี้ท่านผู้ชม เลขมันเด่น 9 กับ 0 90 บ่ท่านผู้ชม 90 คันจับใส่กัน สิเอา 9 ไปจับใส่ตัวใดท่านผู้ชม 95 95 นี่มันก็เป็นไปยากอยู่ แต่ว่าก็เป็นไปได้ 90 นี่เป็นไปได้เด้ท่านผู้ชม 90 09 นี่เป็นไปได้มากๆ เลย 90 99 ระวังเบิ้ลเด้อท่านผู้ชม หลุด 0 กับ 9 นะคะเนาะ คุณพ่อคุณแม่ หลุด 0 กับ 9 ต่อมาชุดเต็มท่านผู้ชม นี่คือชุดเต็มแอดมินหนูน้อย งวดนี้เลือกให้คู่นี้เด้อท่านผู้ชม เลขติด 307 แอดมินหนูน้อยก็ยังมักสูตรนี้คือเก่าอยู่ท่านผู้ชม สิเดินต่อบ่ท่านผู้ชม หว่างหนึ่งหันเลขมันเบิ้ลเนาะค่ะเนาะ เลขเบิ้ล เลขเดินอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่ามันเป็นเลขเบิ้ล จับคู่บ่ได้ งวดนี้ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็ยังจับ 307 จับคู่ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เอาแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ สำหรับชุดเต็ม ชุดเต็มเลขติดนะคะ 15 คู่วิน บนล่างไปกลับเน้นตรงเด้อท่านผู้ชม 03 นี่มันชนกันหนูน้อยขีดออกเด้อค่ะเด้อ 03 73 เหลืออยู่ 13 คู่ท่านผู้ชม เลขมันคือมาชนกันซ้ำๆ เลขจับคู่มันกะชนกันเนาะท่านผู้ชม ระวังเลขกอดคอกันมาเนาะค่ะเนาะ 30 37 07 ในนี้บ่มี 07 เด้ท่านผู้ชม ติดไว้นำแน่ 07 แหม 07 เจียเลขมันกอดข้อกันมาท่านผู้ชม 07 อีกหางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมา เอสกาแฟดำกับปู่พิษณุโลกนะคะ คลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ต่อมาเอสกาแฟดำขอขอบคุณสำหรับแนวทางเอสกาแฟดำกับปู่พิษณุโลกเด้อค่ะเด้อ เอสกาแฟดำงวดที่ผ่านมาเจาะแตกเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นเข้าไปที่เด่น 6 จับคู่แตก 66 นะคะ งวดนี้เลขเด่นได้เด่น 9 รอง 4 เอสกาแฟดำก็ได้ 9 อยู่เด้ล่ะท่านผู้ชม ชนกับเลขเด่นหนูน้อยอยู่ 9 จับคู่มี 29 49 59 89 42 43 45 46 กันเบิ้ล 99 44 สามตัวมี 349 489 443 442 นะคะ แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ ต่อมา ปู่พิษณุโลก ปู่พิษณุโลกท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเขาแต่เลขเด่นเด้อค่ะเด้อ เจาะบ่แตก เอางวดนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ปู่พิษณุโลกนะคะ เลขปู่บ่หลายท่านผู้ชม น้อยๆ เน้นๆ ถ้าเขาก็ชนปังเลยนะคะเนาะ ปู่พิษณุโลกนะคะ เลขเด่น 1 กับ 7 สี่ตัว 8517 สามตัว 517 สองตัวบนล่าง 8517 นะคะ สองตัวมีสองคู่สองหางหนึ่งท่านผู้ชม มี 17 อยู่เด้อท่านผู้ชม ชนกันกับชุดเต็มแอดมินหนูน้อยอยู่ 1771 เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ หมดละเด้อท่านผู้ชม สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้หมดแล้ว รวมทุกเซียนทุกสำนักแล้วท่านผู้ชม แอดกาแฟดำ พกม 10 พกม 10 เป็นสูตรใหม่ หลักหน่วยบนล่าง 5 6 2 3 4 แม่ FC ไม่ออกนามเด่น 543 เลขบ่ค่อยชนกันเนาะท่านผู้ชมแม่นบ่งวดนี้เลขบ่ค่อยชนกันปานใดสิไปจังใดท่านผู้ชม ปู่สังขะงวดที่ผ่านมาเลขเด่นปู่หลุดเด้อท่านผู้ชมงวดนี้สิกลับเข้ามาบ่567นะคะ เลขเด่น เด่น567ปู่เน้นไว้69ท่านผู้ชม69หางเดียว69เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้เฮงๆปังๆ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ